มาแล้ว โอ้ยคราวก่อนมัน
Dr.
นี่ไงดร.นันทวา
Nadanova.
Who are you?
คุณเป็นใครอ่ะ
I'm from MI6.
ผมมาจาก MI6
The General is getting away with the nanorobots.
ท่านนายพล ผู้การบอลไม่ทราบว่าหนีไปนู่นแล้ว โอ้โห ระเบิดทิ้งหมดเลย
I think we may be reaching the end of the line here.
ผมคิดว่า มีบางอย่างทางมันถูกตัด นี่ไงตัวเลือก สุดท้าย
After you.
เฮ้ยเชิญเลยสุภาพ สตรี
Can we catch him?
จะขับได้เหรอ
Can you fly this,
คุณบินได้เหรอ
Mr.
Bond.
บอล
James.
เกมบอลน่ะ พ่อหนุ่มสุดหล่อต้องขับฮอว่างั้นเถอะ หาย ตูมใช่ไหม โอ้มาทีเออไปละ โอ้โห ล่อฮอเลยสวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่ในเกม
You must destroy that helicopter, 007.
007 คุณต้องจัดการมันให้ได้ นะ 007
The nanotech prototype cannot remain in enemy hands.
เดี๋ยวขับไปยังไงวะ โอเคมา ขับค่อยๆได้ไปเรื่อย นี่เหรอ อ๋อ มาแล้วเดี๋ยวก่อนเล่นเกมได้ ไปเลย ขับไงวะกด X อ๋อโอเค นี่ไง คุณต้องใช้ระเบิดในการนี่โอ้ได้เลย ว้า อุ้ยโดนไปหนึ่งลำ อุ้ยสองลำบอมแม่งเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะยิงแม่งก็แหละ ไม่โดน โอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวโอ้โห ไม่ปรึกษากูเลยเล่นเกมนี้ ตีละ ตุ้มตามตับเมไงทำต่อไป มันขับไงวะเนี่ยเกมบอลพันไหนไม่รู้แต่ว่า ไปตามดูใน YouTube แล้วกันเอ๊ะบินขึ้นยังไงวะ บินขึ้นอันนี้เดินถอยหลังโอเคอันนี้ยิง missile ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวนะ อันนี้ไงเจอละ นี่ไงจบ ไปละต้องตาม เฮ้ยดีไม่จับเวลา ทางไหนวะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่ขับขึ้นสิ ขึ้นขึ้นขึ้น อันนี้ทิ้งบอมโอเค อันนี้เอา ขึ้นไงวะเอา อันนี้ยิงโอเค สามเหลี่ยมปะ อ๋อสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอเคขับยากอยู่ มา ขอ เพลงก็เล้าหรือเหลือเกิน เล็งเป้าเล็งเป้าแล้วก็ยิง นั่นแหละโอ้โห ง่ายมาก ขับฮอยากกว่าเกมนี้ ไปสุดก็มาถึงด่านที่ผมเกลียดที่สุดตั้งแต่ผมเล่นในPS2 แล้ว นั่นก็คือด่านไอ้ missile ขับฮอเนี่ยแหละ ยิงไม่ โอเค จบต้องพาด็อกเตอร์หนีนะจังหวะนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยิงแม่งเลย <laughs> มันยากกว่าใช่ไหมใช่40 ลูก 40 ลูกแป๊บนึง ค่อยบินไป ค่อยไต่ระดับไป ค่อยไต่ระดับไป เล็งเป้าให้ปะไม่เล็ง ไม่เล็งงั้นเดี๋ยวขับนี้ก็ได้ สวัสดีครับ บึ้ง บอก ยาก มันขึ้นเป็นลงไงวะเนี่ยโอเค เป็นแล้วเป็นแล้ว ไม่ แค่ค่อยๆไต่ไปไต่ระดับไป ครับ บึ้ม โอ้ โอ้ก็ทีอะไรอ่ะ มา อ๋อสี่เหลี่ยมโอเค เดี๋ยว ต้องลงดิ ขับลงไงวะลืม เหลืออีกแล้วกู อันนี้คืออะไรไม่รู้เลย ยิงมั่วเลย อ๋อตรงนี้โอเคเป็นละ ขับฮอไม่ขับยากว่ะ เดี๋ยว ขับขึ้นดิ ขับขึ้นโอเค my god ยังไงโอ้ ค่อยตายไปลูก มาแล้ว
He's still behind us.
เยี่ยม
Get to the base.
มันสำเร็จแล้วต้องตามไม่ทันเอาชิปหายแล้ว
Bond, do not let that helicopter get away.
บอล คุณ จำเป็น ต้องจัดการเฮลิคอปเตอร์นั้นให้ได้ไม่ใช่ปัญหาเอ็มไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือขับ ไม่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยไม่โดนโอ้ สมัยนั้นเพวันไอ้ไม่ใช่เพวันเพทู
You're a skillful pilot, Mr.
คุณต้องฆ่ามันให้ ได้นะคุณบอล
Bond, but no match for me.
ทำเพื่อผมนะ ได้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวดิยังขับไม่เป็นเลย เอาใหม่ อ๋อ เดี๋ยว โอ้ยสมัยนั้นเล่นเกมบอลเพทูไม่โคตรยากเลย มันยิงไม่โดนอ่ะ ไปโดนละ โอ้ my god มาครับใครวะน่ะ มาแล้ว ด่านใจกลาง ถึงเจมส์บอนด์ภาค Moonwalk เลย
The structure is protected by those shield generators.
ชิบหายละแม่งมี
You'll need to deal with them before continuing on with your mission.
โล่อุ้ย มันมีโล่โอเค มันมีโล่
Excellent, 007. The shield is weakening.
เรียบร้อย อ้าว ได้แค่อันนึงเหรอ โอ้ my god อีกอันนึง โอ้ย ไม่เอาดิไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้อุ้ยด่านหอมโคตรเกลียดเลยตอนเล่นเพทูตอนนั้นซื้อเกมภาคนี้มาเล่นตอนใหม่ๆ เกลียดด่านเกลียดก็ด่านนี้แหละ ตากูละ ตากูละ ไม่ใช่ดิบินขึ้น บินขึ้นไม่ใช่โอ้ช่างแม่ แล้วกัน นี่แหละ เออ อ๋อ มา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 โอเค ทิ้งระเบิดแม่งลงไปเลย เออ บิดบิดไอ โอ้ ขับยากอ่ะ เออช่างแม่งก็ <laughs> เกือบตาย อ๋อ ยัง ที่สองยังมึงอ่ะ จบ ด็อกเตอร์ที่ว่านี่มันหนีมาทางนี้เหรอ เกือบพัง
Oh, James,
โอ้เจมส์
you saved my life.
คุณช่วยฉันเอาไว้นะ เนี่ย
How can I ever repay you?
มีอะไรจะตอบแทนคุณได้ ไหม
Allow me to take you to dinner.
เอาไปถึงเวลา ผมไป
Next time you're in London.
งานเลี้ยงแล้วกันนะเจอกันที่อังกฤษ
I'd like that. But until then,
ได้เลยชอบได้เสมอ เฮ้ยเด็กดูอยู่นะ
take that as a small down payment.
นี่เรื่องเล็กๆนะที่จะให้ราคางามเชียวละ
I look forward to collecting the rest.
ดูเหมือนว่าต้องจัดซะหน่อยละ แจ่มแจ๋ว <laughs> ขับยากนะ
Good morning, darling.
สวัสดีที่รัก
I deduced the mission was successful.
ภารกิจเป็นไงบ้างล่ะ
All of the nanobots were destroyed,
อ๋อ ที่แท้นี่แกเองทำลายทุกอย่างได้ละได้อย่างหนึ่ง
except for one. My gift to you,
ฉันเอามาจากเขา น่ะ
courtesy of MI6 and James Bond.
เขาชื่อว่า เป็นหน่วยทำงานที่ MI6 ชื่อเจมส์บอนด์
Bond.
บอนด์
James Bond.
ไอเจมส์บอนด์งั้นเหรอ
You know him?
รู้ได้ไง อ่ะ
He killed Max Zorin,
มันฆ่า แม็กโซน
my mentor, my teacher, my friend.
ทำ
I didn't know.
อาจารย์ของฉันแล้วก็เพื่อนฉันด้วย
I'm sorry.
ฉันไม่รู้ค่ะแต่ว่า
How ironic. Bond has now planted the seeds for his own destruction.
เมื่อไหร่ ก็ตาม บอนด์ก็ไม่สามารถจะมาขัดขวางเรื่องขัดความเราได้หรอก
Soon enough,
เว้นแต่ ว่า
the world will know and fear
มันคิดว่ามันจะหยุดโลกได้
the name
ก็ลองดู
Nikolai
รู้จักชื่อนิโคลาย
Diavolo.
เดวิโว
You'll have everything you desire.
ฉันมีทุกอย่างเพื่อคุณได้เสมอ
Yes, Katya.
ได้เลยคาเชีย
Everything
ทุกอย่าง
or nothing.
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย คนนี้คุ้นๆไวร้ายคนนี้ จากสไปเดอร์แมนภาคโทบี้แม็กไกวอ่ะ ชื่ออะไรนะ ไปหา search เราใน Google แล้วกัน แต่บอกเลยว่าดังมาก มึงยังรอดอีกเหรอ เอ้ย นี่มันไอชอนนี่หว่า จาก โอ้โห ซูมที่ฟันด้วย แปรงฟันมากนะมึงอ่ะสัตว์ MI6 สกอตแลนด์ ศูนย์บัญชาการลับ
007,
007
welcome back.
ยินดีจะกลับ มานะ
Nice to see you again, Em.
ยินดีเจอกันนะ ครับเอ็ม
Excellent work rescuing Dr.
ทำงานได้ดีมาก
Nadanova, 007.
โดนเร็วหน้า
However, we have a new crisis on our hands.
007 หวังว่าจะ เป็นงานใหม่สำหรับเธอ
We've lost contact with 003.
แต่เราเสื่อมเสีย 003 ไป
He was in Peru investigating Nikolai Diavolo, a KGB agent so ruthless
น่าจะชื่อนิโค ลาย เขามาจาก KGB
that the KGB itself tried to have him terminated.
เป็นสายลับ KGB จากรัสเซีย อันตรายมาก
Unfortunately, they failed.
ฉันคิดว่าเราจะพลาดแล้ว
Diavolo's control, his teacher, was Max Zorin.
เดบโลอยู่เบื้องหลังทำงานให้ แม็ก
Yes, we once played bridge together.
ใช่ผมรู้แต่ว่าถ้าได้กลับ เล่นอีกครั้งเขาน่าจะสูญเสียไป
He lost.
We believe 003's life may be in danger.
ฉันเชื่อใจ 003 หวังว่าชีวิตที่เป็นลูกสาวเขา
I'm on my way to Peru.
นี่คือทางผม
And don't forget to stop by Q Branch on your way out.
ที่บลู ฉันไม่เคย ลืมเรื่องคิวนะ และฉันไม่ยอมด้วย 003หายไปเหรอ
Good morning, Q.
สวัสดีตอน
Ah, 007, we have some new equipment for you.
เช้าคิว โอ้ 007 ผมมีของมาให้คุณ
Have you met my new assistant, Miss Nagai?
อะ เอเจนต์ ใหม่ คุณนิกะละ
I don't believe I've had the pleasure.
And you won't if I have any say in the matter.
อยากจะเชื่อว่าจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นได้ดี ขนาดนี้
Now, pay attention, 007.
เฮ้ย ไม่ใช่เวลาของคุณนะ ผมจ่าย ได้ค่างาน
This is your remote control spider cam.
มาสินะคุณ 07นี่คือ สไปเดอร์
You can use it to scout ahead.
สายลับ
A spy disguised as a spider?
สามารถใช้ได้ อ๋อสายลับตัวจิ๋วแมงมุมเนี่ยนะเฮ้ยดีเลย
Frightening. Thanks for the tip.
ขอบคุณมากสำหรับติปนะ
Strobe grenades. You can use them to blind your enemies.
เยี่ยม เลยค่ะนั่นมันคือระเบิด สามารถใช้ทุกที่ได้โอ้
Brilliant.
เป็นล้านเลยเหรอ
And this is your new dart gun. It knocks your enemies out instead of killing them.
อันนี้ คงจะเป็นอาวุธใหม่ หวังว่าจะใช้ในน็อกครั้งเดียว
How thoughtful.
โอ้ เยี่ยมเลยครับ
Now, 007, do try to return this equipment in pristine condition.
เอาล่ะ 007ได้เวลาที่ต้อง ทดลองอาวุธชิ้น ใหม่แล้ว
I'll do my best.
ก็ไม่เลว นะ
That's what I was afraid of.
เฮ้ยฉันจับตาดูอยู่นะ เนี่ย โอ้ cutscene สวยมาก ชอบอ่ะภาคนี้ อันนี้น่าจะเป็นคิวให้เราทดลองอะไรบางอย่าง
May I introduce you, 007, to the Triumph Daytona 600 motorcycle, the Q-Bike.
นั่นน่าจะเป็น ชูรถคันใหม่ของคุณ 07 600 มอเตอร์ไซค์
These are now standard issue for all 00 agents and feature front-mounted rapid-fire rockets.
วิ่งด้วย ความเร็วสูงสุด มัน มี ดับเบิลโอ มี missile ติดอาวุธติดตัวไว้
There's also a weapons storage compartment in the front fairing for when things get up close and personal.
รับรองว่าอาวุธทรง คุณภาพ ไม่มีใครเทียบ เทียมได้ เว้นแต่ว่าแล้ว
And we've counterweighted it
ก็ควบคุมด้วยระบบ
to give the rider the ability to lay the bike flat, thereby avoiding any low-hanging obstacles.
อัตโนมัติ หวังว่าขับให้สนุก สละ มัน ปรับระบบ
I expect to see this returned in perfect condition, 007.
โลได้หวังว่า คงได้เจอกันอีกครั้งนะ รักษาด้วยนะ 007 ฉันขอละ
I mean it.
<laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่ดู 007 เนี่ย พังทุกคัน กระทั่งแอสตันมาตินตัวโปรดผมแม่งก็ยังล่อซับเละเลย บอลเนี่ย แนะนำอาวุธนะฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเค ต่ออีกหน่อย เกมมันสั้นนะ ต้องทำใจ
003's last known contact in Peru was geologist Serena Saint-Germain.
ที่เปรู เอาล่ะ 003 จากข้อมูลที่ทราบ มา
She may have an idea of his whereabouts.
จากเซอร์จิน
Check in at 003's safe house for a clue to her location.
ดูเหมือนว่าเธอจะมีไอเดียต้องไปที่นั่น 003 น่าจะอยู่ที่บ้านพักของสัตว์ location ฉันส่งไปให้แล้ว ที่เปรูเหรอ
It's Bond!
นั่นมันบอลนี่ อ้าว ได้ขับรถอีกแล้ว ขับรถซิ่งกันที่เปรูอ่ะ เกลียดด่านที่มันต้องใช้เกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยขับยากไม่ใช่ เลย
You must not let that henchman report your position.
เอ้ย
Find a way to stop him.
อย่าเพิ่งคุย ผมจัดการเองครับไม่ต้องห่วง ผมอะสายลับอังกฤษสุดเท่ มีใครเทียบเทียมเลิกยิงได้ยังเพื่อน เลิกยิงกูได้หรือยังแอสตันมาตินตัวโปรดเนี่ยจะล่อหน้าให้
007, you must locate Serena Saint Germain.
007 อยู่ที่ซาลีน่า เม
There may be a clue as to her whereabouts at 003's base of operations.
ต้องไปที่ร่วม ขับ 003น่าอยู่ที่นั่น อ๋อแสดงว่า003นี่เคยเป็นเอเจนต์เก่าเราแล้วก็ถูก หายสาบสูญไปนะน่าจะถูกเก็บคำสั่งอะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวเกมมันจะเฉลยของมันเอง น่าจะเนี่ยแหละ ใช่ปะ ที่เนี่ยแหละ เรียบร้อย ไปทางลัดเลยแล้วกัน ที่นี่ปะ โอเค ถึงละ ชวบ มีใครอยู่บ้าง มาที่เปรูนะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่จริงดิ นี่แอตตันมาตินตัวโปรดเราอยู่นี่ ไม่มีอะไรเหรอมีดิอันนี้ไง เปิดประตูหน่อยครับ โทรศัพท์เข้า
Yes?
Jack?
ครับ
Thank God.
แจ็คพระเจ้าขอบคุณมากนี่ชาลีน่านะ
It's Serena. I was so worried. Meet me. I'm at the Hotel Americano.
ฉันอยากเจอคุณไปที่โรงแรมได้ไหม
Right.
ได้
And watch out for the local police. They're not who they seem to be.
ระวังเรื่อง ตำรวจด้วย มันตามชุกชุม มากเลย
Is anyone?
ทุกที่เลยเหรอ ทำไมชื่อแจ็ค ออฟ
007,
เฮ้ยจับเวลา ด้วย
we've learned that Serena's line at the hotel was tapped.
007 ซาลีน่ามีชีวิตอันตราย
She is in grave danger. It's imperative you get there as quickly as you can.
คิดว่าน่าจะ เกี่ยวข้องกับลูกสาว เขา เราต้องรีบไปให้ไว ไปเลยเอ็มไม่ใช่ปัญหา แต่ผมจะตายก็เพราะเนี่ยแหละ โอ้โห หาข้อมูลได้ก็เรียบร้อย
007, you are not advised to engage the local patrols.
07ระวังเพื่อนซีตัวน้อยของเธอ ด้วย
Avoidance is the best policy here. Keep your weapons disengaged.
หวังว่าคงจะไม่ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ยิงแม่งเลยแล้วกัน หาย ไอ้เชี่ย แตก ทำไมเมื่อกี้เข้าโรงแรมเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่เข้าบ้านพักแล้วก็ถึงมีสัญญาณเตือนขึ้นมา เอ๊ะเราจะไปยังไงวะ
007, you are not advised to engage the local patrols.
07ถ้าคุณจะผ่านทางนั้นได้คุณต้อง
Avoidance is the best policy here.
ล่องหนไปเท่านั้น
Keep your weapons disengaged.
อ๋อได้
Don't forget, 007, your Q-cloak will make you invisible for a short time only.
นี่ไง อย่าลืมนะ คิวบอกว่า ใช้เวลาล่องหนได้เท่านั้นโอเค ไปไม่ได้ ว้าย ไปทางอื่นก็ได้ครับ ทำไมให้ไปทางนั้นก็ไปทางนี้ก็ได้ อุ้ย <laughs> เขาไม่ให้ผมผ่าน
The Cayenne's GPS map has been modified to call out local patrols, 007.
ผมได้ตั้งไว้ เป็น GPS สามารถไปได้
Do your best to stay out of their way.
หวังว่าจะไม่หลงทางไปนะ เด็ดละ จะไปยังไงวะ ไปทางนั้นก็ไม่ได้อะต้องเลี่ยงทาง ขับแอสตันมาตินล่องหนไปเนี่ยแหละง่ายดี ต้องล่องหนล่องหน ล่องหนไปเพราะว่ารถถังมันซุ่มไง
You need to find a way past that roadblock.
นี่ไง ถึงแล้ว
Perhaps one of Q's gadgets can help you create a distraction.
มันบัก ทางอ่ะ ถ้าทางนั้นไปไม่ได้ก็เลี่ยงมาทางนี้ก็จบ แล้วยังไง แล้วยังไงคือ โอ้จ้าไปแล้ว ไม่เห็น เอ้า หายแล้ว โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย
Bond, you'll need to lose that tail if you're to meet up with Miss Saint Germain.
บอล คุณ เสียแล้วล่ะ คุณไปไม่ทันแน่เอ้า
I warned you to keep...
ไม่ใช่ปัญหาครับ ไปเส้นอื่นได้ ยาก ต้องใช้ล่องหนอย่างเดียว 3 นาทีจะไปทันไหมเนี่ย โรงแรมเนี่ย
The Cayenne's GPS map has been modified to call out local patrols, 007. Do your best to stay out of their way.
สิ่งละโว้ย ไม่ทันแน่ โอ้ย ไม่ทัน ไปไปไปโอ้ย ล่องหน
Don't forget, 007, your Q cloak will make you invisible for a short time only.
ต้อง ล่องหนไป เราจะไปแบบตะกุกตะกากไม่ได้ เราไปไงวะ
You'll need to find a way past that roadblock.
คุณต้องหาทางไปให้ได้ นะ
Perhaps one of Q's gadgets.
โอเค ได้ได้ได้ เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เร็ว นั่นแหละ เชี่ยหนีก่อน หนีก่อน
Bond, you'll need to lose that tail if you're to meet up with Miss Saint Germain.
บอล ต้องไปถึงก่อนนั่น โอ้ย กว่าจะหลุดออกมาได้ ไป โอ้ ตัดแล้วตัดอีก โอเค มาถึงแล้ว ต้องหลบฮะ ต้องหลบไม่ให้มันเห็นไม่อะไรเงี้ย แต่ผมขอโทษแล้วกัน แต่ว่า ผมใช้วิธีแบบเมื่อกี้แหละ แล้วก็อีกทีหนึ่งมาแล้ว ไม่งั้นคันซีนไม่เดิน จริงๆต้องล่องหนตลอดทางนะ เป็นไปไม่ได้หรอก
Serena Saint Germain.
ซารีน่าเจนเจแมนสินะ
I'm James Bond.
ผมเจมส์บอนด์
You were working with a friend of mine.
เราคงจะทำงานร่วมกันได้นะเพื่อน
Jack?
แจ็ค
So that was you on the phone.
เดี๋ยว คุณรับ โทรศัพท์ฉันเหรอ
Do you know where he is?
คุณคิดว่าใครอ่ะ
He went off to investigate some platinum I discovered
ฉันคิดแล้วว่าต้องเป็นคน ไม่ธรรมดา
near a fortress outside of town. That's the last I saw of him.
ฉันอาศัยอยู่ในป่าน่ะ ต้องโหลดจากเมือง
I stay for a drive.
เฮ้ย ถ้าดีนะ ผมขับรถ เล่นกันเดี๋ยวไหม
Why don't you show me the way?
คุณช่วยโชว์ของทางได้ไหม ชวนขับไปขับรถเล่นนั่นแหละ ขึ้นมาเลยจ้ะที่รัก รถผมนี่เพิ่งถอยมาใหม่ๆ รับรองคุณชอบแน่ ไปแล้วโว้ย
All the police here answer to Diavolo. He controls everything in this town.
ตำรวจตาม ทุกที่แน่เลยในเมือง
Take a right here!
ต้องสนได้ ไปที่นั่นเร็ว พอดับฟัก เอาอีกกดผิดกดผิด Oh my god ผิดทางตำรวจทุบแน่มึง ทางนี้ก็ได้ ไม่เดือดร้อน ใช้ล่องหนใช้อะไรมันเกิดประโยชน์ฮะ หาทางออกไปจาก เมืองนี้ให้ได้
Go left here!
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วาย อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูไปพ้น ไปพ้น ไปครับ จะพาสาวไปเที่ยวครับ วุ่นวายจังเลย ไปแล้วครับ อยู่ข้างไหนให้ได้ ตายอุ้ยไปแล้วครับวิ่งหนีแล้ว
Straight along this road!
ต้องไปทางนั้น โอเค ไปทางนี้ก็ได้ ถ้าไปทางนั้นไม่ได้กูไปทางนี้ก็ได้ ยาก โอ้ย โอ้ยยิงเอายิงเอาเลย เกะกะ จะพาสาวไปเที่ยวก็มาเสือกอะไรทั้งไหนเนี่ย หยุดมันหยุดมัน กลัวแล้วครับบ๊ายบาย ว้าวลองเหินสิ ว้าว ไม่เห็นไม่เห็น นี่ล่ะตามมากละตามมากละบ๊ายบาย
Look out!
ระวัง เสียแล้ว ถล่มลงมา หายแล้วการสร้าง ไม่ ไปไงวะน่ะ โดดว่างั้นเถอะ
Veer left, 007. It's your only chance.
ไป โดดไปเลย
Hold on.
รอไว้บ๊ายบาย หนีแล้วจ้า ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ววู้ฮู้ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดต้องแทบลองหนไปสิ ลองหนไปสิ ฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ต้องพาคนหนีได้ มาเลย
You won't be able to drive up to the front gate, 007.
ขับไปตามทางเลย นะ
Look for an alternate route to get in.
เห็นแล้วก็นั่นเลยได้เลย บายถึงแล้วจ้าแอสตันมาตินตัวโปรด <laughs> ยากเอาเล่นอยู่กันในด่านเนี้ย โอ้ตัดเยอะ <laughs> ถึงแล้ว อัดซีนปะ ได้ผู้ช่วยคนใหม่มาโอเค ตามนั้น ไม่เดอะเบสฮะเพราะว่าผมไม่ทำนานในการเล่นด่านนี้เท่าไหร่ <laughs> โอเคเจอกัน part ใหม่ไปละเดี๋ยวตัดก่อนเอามาลงพลาดเยอะพอสมควรขออภัยยิ่งจะซ้อมเล่นดีขึ้นกว่าเดิมไปแล้วบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะสำหรับเกม007นะครับบ๊ายบาย